สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในช่อง Pha Ant นะครับ วันนี้มีเรื่องที่เศร้ามากเลยนะครับ <coughs> อืม เรื่องนี้เกิดจากความประมาทของผมเองครับ
อากาศบอขับ ขับ ขา
นี่ครับ
ทีนึง
สาเหตุเกิดจากสำลีไม่แน่นนะครับ แล้วมดบุกเข้าไป ในหลอดเลยนะครับ
ขัง
เห็นไหมครับเจ้าพวกมดละเอียด
ขออากาศนอคัน
ขันขัน
แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน
ขัง
ขอ
ขอบคุณหนึ่งร้อย subscribe ด้วยนะครับ
ขออ่างอขังคอ
เสียใจมากนะครับ เลี้ยงมา ห้าหกเดือนแล้ว
ขัง
มีมดงานสี่ตัวนะครับ
ขัน ขวด
นางพญาใกล้ตายนะครับ
งอขับ
สภาพไม่น่าไหวแล้วนะครับ
งอขัง
หายใจลึกๆแล้วมองตัวหนังสือที่หม่าม้าชี้อย่าออกเสียงมั่วซั่ว
นี่นะครับ ไม่น่ารอดแล้วนะครับ เมื่อเช้ามีข่าวดีนะครับสำหรับผม ก็คือเจอมดกระโดดอีกตัวนะครับ
ขัน
เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ก็จะเป็นนางมดกระโดดที่ผมเจอเมื่อเช้านะครับ
ขออาขาไม่โทค่า
ถึงจะมีเรื่องดีๆ แต่ก็สุดท้ายต้องเกิดเรื่องเศร้านะครับ
เอาขอ
เอ่อมดกระโดดเอ่อระยะเวลาจากไข่กลายเป็นมดงานประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ แล้วแต่อาหารแล้วก็ชนิด
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือมดกระโดดนะ ก็ข่าวดีไม่ใช่รังนี้หรอกแต่